ยังไม่ได้ไปเก็บเลยอะ
น้องจะเก็บสะเดาเนี่ย
ต้นเนี้ย มันยังไม่แก่แต่ต้นอื่นแก่หมดแล้ว ยา ผักสะเดาอ่ะ
เราปลาขี้
ทำยังไงจะได้เนี่ย
ปลาขี้
พาไปเก็บหน่อยสิ
ไม่
ไปที่อื่นได้ไหม
ไม่
ไปเองก็ได้
ขึ้น
ต้องการสะเดาแล้วว่ามันแก่แล้วถ้าไม่เก็บก็
มีแต่สะเดาจะเอาไหม
ไม่ได้แล้ว อยากเก็บสะเดา อย่าเดี๋ยวล้มปากแตก โอ้ยสะเดาแก่แล้ว
ชอบโชว์ตับแลบตับแลบ
หยิกเดี๋ยวโดนหยิก ถือถุงไปด้วยนะ เผื่อเก็บสะเดา
เรามีของเรากินอยู่แล้วน้องจะเอาทำไม
หมดแล้วสะเดาน่ะ
ไม่ขี้เหล็กอยู่
มันไม่ใช่สะเดานี่
มันมีสะเดาอยู่
อย่า
ที่สะเดาจะอยู่ตรงนี้เลย
ต้องเก็บสะเดาด้วย ไฟแดงโดนจับนะ
น้องอยากเจอสะเดาไหม
สะเดาเงี้ยแก๊ก สะเดาเงี้ยแก๊ก
ได้กินอะไรยังไม่ทำข้าวเลย
สักพิซซ่งพิซซ่ากินไป
พิซซ่าถาดหนึ่งคนเดียวก็ไม่อิ่ม ซื้อหมูได้กินตั้งสองวัน
หมูก็เท่าไหร่แล้วร้อยหนึ่ง
เออ สิบเจ็ดสิบเหมือนกัน เชียร์เอาไปทำหมูใส่มาเปรี้ยวดีกว่า แกงแบบเมื่อวานนะ
เมื่อวานนี้หมดเหรอ
หมดเกลี้ยง
โอ้ยโอ้ยอย่าขี่เร็วหลายเดี๋ยวโทรศัพท์จะพัง
มันต้องจักนิจักที่ปั่นไปปั่นมา
มันจะพังแล้ว เขาขี่ ผิดถูกถูกเลนหรือเปล่า
เดินถือขวดน้ำมันไปหารับนวดอาบแดดดีกว่า
อืม
ได้รูปหญิงฟรี ต้องถ่ายอ่ะ
ถ้าทำแบบนั้นผิดกฎหมาย
ไม่ผิดถ้าเราไม่ได้ขายเซ็ก เป็นรูปให้ แต่ร้าน พวกร้านนวดพาจักบอก <laughs> เสียตังค์ไปจับกันเฉยเลย มันมัน ร้านทำอย่างนั้นมันไม่ไม่ควรจับนะจริงๆแล้วแต่มันขายเซ็กด้วยนี่แหละที่มันโดนกัน ร้านเนี้ยโดนสองร้านเลยแกบอก
เปิดอีกเลย
เห็นหน้าตายิ้มหยิ้มนึกว่าจะไม่ทำนะทำกันหมดเลย
อืม อุตส่าห์เข้าไปถามราคาใช่ไหม อุตส่าห์เข้าไปถามราคาใช่ไหม โอ้ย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 หลัง มีมอไซค์เดินมาข้างหลัง ให้มันไปก่อนจะได้ไม่ไปแข่งกัน
มันไม่กล้าโกงหมด
อ่า
เชียร์ปีที่เรียนมา แต่ไม่ทันแล้ว
หาที่สองนิ้ว
มันเจอพิกัดแล้ว
อุ๊ยดอกไม้ตรงนี้น่ากินน่ากิน
ใครสั่ง พิซซ่าอีกกลางถนนใหญ่
น่ากินน่ากิน ดอกมันกินได้น่ากินน่ากิน ตวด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 
น้องไล่ถ่ายเฉย
ไลฟ์ตลอด
แกที่พูดลามก
นั่นก็บอกพี่แล้ว
อย่างนี้น้องก็ได้ไลค์เยอะสิ เพราะว่าคนมันชอบกดลามก
อ้าวดอกไม้แปะเดียวหมดแล้ว
จะได้ลูกแล้ว
ไม่ทันได้เจอลูกเลย นกกินหมด
เชอรี่
อ้าวยาย ยายแอบดู
ปีนี้ยายไม่ลง ไม้ไม่เยอะ
ลง
Inte så mycket blommor i år. Okej. <laughs> Det kommer. <laughs> Vi väntar på filmen. <laughs>
ยายปลูกดอกไม้ซะเยอะ ยายชอบตกแต่งหน้าบ้าน
บ้านยายอันดับหนึ่งนะครับ ออกหนังสือแคตตาล็อก
แคตตาล็อก
ของจังหวัดน่ะแคตตาล็อกคืออะไรบ้านเราเขาเรียก
นิตยสารเหรอ
อันนิตยสารใช่ แกได้ที่หนึ่งทุกปีเลย ตลอดยี่สิบปีบ้านแกเนี่ย หลังนี้เลย แล้วก็เลยลดค่าเช่าได้ เป็นบ้านดีเด่น ตัวอย่าง ที่สิ้นเปลืองไปกับดอกไม้แต่ละปี แกน่าจะหมดปีละหมื่นกว่าคูณได้อยู่ ค่าดอกไม้ ใบไม่ทำไรส่องดูเถอะ จุดหมายใส่ค่านี่
เมื่อวานนี้ยกเองแหละ ไม่ไหวเลย
ปีดา
<laughs> วันนี้ชวนคนเข้าบ้าน สี่สิบห้า คน วันนี้พาคนมาเยี่ยมบ้าน สี่สิบห้า คน
ฮัลโหล ฮัลโหล
บ้าน คนไทย
ฮัลโหล
บ้านคนไทย บ้านคนไทย
บ้าไปแล้ว บ้าไปหาสาวเหรอ บ้าไปหาสาวใช่ไหม ไหนเขาไปหาสาว
ใครจะไปเที่ยวสวนวันนี้ เที่ยวในสวน
ตรงไหน โอ้บีไม่ได้ออกจากบ้านเลยวันนี้
อ่าฮะ ตรงที่มีดอกไม้อะ
ลง
ไปไหม
อันนี้
ไป
แต่งตัวเลย
อ้าวแต่ป้าน้องจะถ่ายรูปเหรอ
ไปเป็นนาย
เออป้าน้องชอบเหรอ
ไปเป็นนายแบบ
ป้าน้องชอบเหรอ
ชอบถ่าย
ทำแบบนี้ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ทำแบบนี้
ทำแบบไหน ทำแบบไหน
เอาดอกไม้แล้วก็ทำนี้ อันนั้นหวานไหม
หวาน
ป้าน้องจะถ่ายรูปไปดู ดอกไม้เหรอ
ไปดูดอกไม้แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ลง อะไร
อยากเอาฟุตบอล
ลง TikTok ฮะเอาฟุตบอลไปด้วย
มาเล่นตรงนู้น
มันมีของเล่นเยอะแยะเลย มีที่โหนแล้วก็มีสไลเดอร์
โอ้กินมาม่าวันนี้วันนี้แสบจนท่อโยกเลย แสบจนท่อเลย กินพริกเผ็ด แกง
อืมแอปเปิลสวีเดน
แล้วจะไปด้วยเหรอ
ไปสิ นะครับไปแล้ว
แอปเปิลหน้าร้อนมันเกิดแล้วเหรอ อันนี้เกิดก่อนหน้าจะเกิดก่อนหน้าร้อน อืม กินข้าวเร็วไปเล่นจะได้ไม่เหนื่อย
กินเอ่ออาหาร
อ้าวบรอกโคลีอยู่ไหน
ฮะ
บรอกโคลี
บรอกโคลีไหนย่ากินหมดแล้ว
อ่าฮะ
ผัดไทยบรอกโคลีหลังจากไอ้ทอดไอ้ทอดหมู หมดแล้วอร่อย
สไลเดอร์สนุก
ทอดแผ่นเดียว
มีที่โหนด้วย
ฮะ ที่มัน
โหนนะ
อ่าฮะ
เหมือนที่โรงเรียนมีใช่ไหม
อุ๊ย อยากเล่น
กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปได้ ทำแอปเปิลหน้าร้อน
ก็ดูดอกไม้แล้วก็ทำอันนี้ถ่ายรูป ถ่ายรูปอันนี้
อ้าวมาโอยังไม่กลับมาเหรอ
มาโอเค
นอน มาโอไปด้วยไหม
นอนอยู่
แอปเปิลแซ่บ
ใช่ไหมมากิน
เขาอยากไปไหม
มาออนเนี่ย
หน่อย
อันนี้บัว อยากจะไปด้วยไหม
ไป
แล้วก็ถ่ายรูปแบบนี้ What? ฮะ
อืม ครัวไทย กับกุ๊กไทย
อยากทำ potatissallad อยู่
ก็ที่สลัดมันยากกินหมดแล้วเหลือนิดเดียว มีอะกล่องเดียวเหรอ
ยอ แล้วก็กินกับข้าว
อืม
นี่เอามากินแป๊บนึง
กินกับข้าว
ทอดอีก
ทำแกงให้กินอร่อยกว่า
กินกับข้าวอร่อยเอาตักข้าวเลย
แผ่นนึงเพราะว่าเขากินไปเมื่อบ่ายนี่เองบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย
ตักข้าวใส่
ทำแกงให้กินอร่อย แกงอร่อย
กินกับข้าวอร่อยนะนั่น อะไรขาวๆผ้าขี้ริ้วเหรอ
ไหน
อ๋อหน่อไม้
ทำไมเราไม่นวดย่าทำไมให้ย่านวดให้
ขี้เกียจ เวลาล้างหน้า ตามไปกว่า ไม่ได้ตาม
อันนี้
มันเน่าหรือยัง แข็ง
อืม มากินกับ
เนี่ยเมื่อวานนี้ อันเนี้ย
มันเป็นอันนี้
มันโถเองเวลาย่าเลื่อนเนี่ยเนี่ย หน้าเนี่ย
น้ำพริก
มันเผ็ดไหม
อืม กะปิ
รู้อ่ะ ไหน โอ้โห เออ อ๋อ สงสัยเวลาย่ากดเนี่ยมันไปเจออะไรสีฟ้าน่ะมันเลยโผล่อัตโนมัติใช่ไหม ขนาดนี้แหละที่มันโทรมา
วันนี้ก็ทำงานเสร็จแล้วเหรอ
งานเหรอ
อืม
ใครอะ
ร้านนวดอ่ะ
เสร็จแล้ว
แม่แม่จะพาไปหรือว่าคุณต้องไปกันเอง
แล้วก็ไปกันเองแม่น้องไม่เที่ยวเนี่ย
แกทำอะไรของแกนอนอยู่ในห้องแม่
ก็นอนแต่หัววันแล้วก็ตื่นตีสี่
นั่ง คุยกับผู้บ่าวอะ
มันร้อนไหม มันมันหนาวเหรอ
มัน
อุ่น
มันร้อนแล้วมันก็เย็นเวลาอยู่ในร่ม เวลาอยู่กลางแดดมันจะร้อนมาก
มันก็ร้อน เอาไปกิน อืม พริก
ย่าโดน เยอะ ไปผักซอยผักไป
สิบเจ็ดสิบเจ็ด ไอ้มาดู ไงบ้างวันนี้แข่งบอล
Damn.
นี่เลยเหรอ ชนะกี่ลูกวันนี้
ขาตรงแล้วลง
กินเหรอ ถูก
ชนะไหม สนุกไหมเล่นเกมนี้
ใช่
เมื่อก่อนว่าเป็นอะไรสนุกกว่า
เสียขาตรงแล้วลง
เมื่อก่อนเล่นอยู่คนเดียว
เจ็บแล้ว
Yeah.
มันก็ลงเล่นก็ลงไปได้ ทำไมถึงไม่ว่า